คุณผู้ชมคะในช่วงที่ผ่านมาฝนตกหลายพื้นที่นะคะเพราะฉะนั้นหลายพื้นที่ก็เลยเจอปัญหาน้ำท่วมทั้งกับบ้านเรือนแล้วก็ที่นาของเกษตรกรด้วยนะคะล่าสุดเป็นที่จังหวัดเลยค่ะน้ำป่าไหลลงมาฝายก็แตกน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะกำนันก็เลยบอกว่าต้องให้ขนของอยู่บนที่สูงแล้วล่ะ
ครับ ใช่ครับก็เป็นสภาพนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ จังหวัดเลยนะครับที่ฝายแตกนะครับคือจะเห็นว่ากระแสน้ำนี่ก็ไหลแรงนะครับเข้ามาท่วมบ้านเรือนประชาชนนะครับเข้ามาเทื่อมาท่วมนะครับพืชสวนไร่นาของชาวบ้านก็ได้รับความเสียหายกันค่อนข้างเยอะนะครับเป็นเขตพื้นที่ภูลมโลนะครับภายในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าอำเภอด่านซ้ายรวมถึงที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับหลังจากฝนตกหนักต่อเนื่องมาหลายวันนะครับก็ทำให้น้ำป่าไหลบ่าลงสู่ลำ
ค่ะ
ลำน้ำห้วยนะครับรวมทั้งฝายน้ำของวัดป่าสารน้อยที่อำเภอด่านซ้ายเกิดแตกขึ้นมานะครับก็ทำให้มีมวลน้ำจำนวนมากนะครับไหลลงลำห้วยน้ำพุงเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ตำบลโปร่งทางตำรวจเองก็ประกาศแจ้งเตือนภัยนะครับให้กับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ฝากไปถึงประชาชนนะครับโดยเฉพาะลูกบ้านที่อยู่ริมลำน้ำพุงนะครับให้เฝ้าระวังน้ำท่วมแล้วก็ควรที่จะยกสิ่งของมีค่าต่างๆนะครับขึ้นสู่ที่สูงเพราะว่าตอนนี้เองชาวบ้านหลายคนก็เริ่มที่จะได้รับผลกระทบนะครับส่วนที่หนึ่งจุดนะครับที่บริเวณสะพานบ้านโป่งนะครับชาวบ้านก็ออกมาคอยเฝ้าสังเกตการน้ำนะครับในแม่น้ำเพราะว่าตอนนี้เองสภาพน้ำก็ไหลค่อนข้างแรงนะครับก็ไหลลงมาจากวัดป่าสารน้อยเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนรวมถึงพื้นที่ทำการเกษตรนะครับตอนนี้ก็ได้รับความเสียหายค่อนข้างเยอะมวลน้ำก้อนใหญ่นะครับก็จะไหลผ่านบ้านโป่งไปที่บ้านกกจำปานะครับลงไปพื้นที่บ้านน้ำพุงซึ่งก็เป็นรอยต่อกับอำเภอหล่มเก่าของจังหวัดเพชรบูรณ์ก่อนที่จะไหลลงไปที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับที่จังหวัดลพบุรีนะครับตอนนี้เองทางเจ้าที่เองก็สั่งเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับแต่ก็ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตครับ
ลงน้ำมันไม่ใช่เหรอ
ค่ะส่วนพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะบางส่วนได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมค่ะล่าสุดเลยเป็นฝั่งของกรมชลประทานจังหวัดกำแพงเพชรที่สั่งเปิดใช้งานประตูระบายน้ำฝายท่ากระดานเพื่อลดปัญหาน้ำท่วมก่อนหน้านี้ประตูระบายน้ำฝายท่ากระดานนะคะเปิดใช้งานมายาวนานแล้วก็ทำได้ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ตอนหลังก็เลยพิจารณาให้ออกแบบขึ้นมาใหม่ซึ่งก็จะเป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคสำหรับการเกษตรกับพื้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ไร่ใน สิบสอง หมู่บ้าน สาม ตำบลด้วยกันค่ะส่วนภารกิจของนายกรัฐมนตรีวันนี้นะคะจะลงพื้นที่ตรวจน้ำท่วมชุมชนสองฝั่งแม่น้ำน้อยที่วัดโบสถ์ล่างอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีพูดถึงการแก้ปัญหาน้ำท่วมบอกว่าได้กำชับกรมชลประทานกำชับกระทรวงที่เกี่ยวข้องว่าต้องเพิ่มการทำความเข้าใจกับประชาชนขอให้เกษตรกรคำนึงถึงผลกระทบในภาพรวมเพราะว่ารัฐบาลเคยขอให้ปลูกข้าวอย่างพอเพียงแล้ว ส่วนไหนที่รับความเสียหายโดยเฉพาะใครที่เสียสละเป็นพื้นที่รับน้ำนะคะก็จะช่วยเหลือเพิ่มเติมอย่างเหมาะสมตอนนี้ได้รับรายงานมานะคะว่าพื้นที่การเกษตรเสียหายประมาณ หกแสน ไร่ด้วยกัน
ครับ
ยืนยันนะคะว่าจะระบายน้ำดูความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่กันด้วยค่ะ
ใช่ครับก็สั่งทุกหน่วยงานนี่ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับนอกจากจะไปที่อยุธยาแล้วนะครับก็ไปที่ชัยนาทด้วยโดยเฉพาะที่เขื่อนเจ้าพระยานะครับก็ต้องไปสังเกตปริมาณมวลน้ำนะครับภายในเขื่อนนะครับถือว่าเป็นเขื่อนสำคัญนะครับ
ค่ะ